การหาอายุของซากสิ่งมีชีวิต วิธี Radiocarbon dating เป็นวิธีที่ใช้ในการหาอายุของสิ่งมีชีวิตโดยมีหลักการคือ ตรวจวัดปริมาณธาตุกัมมันตรังสีที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้จะนำเสนอการวัดปริมาณคาร์บอน 14 ซึ่งเป็นไอโซโทปกัมมันตรังสีที่ใช้ในการหาอายุของสิ่งมีชีวิต แหล่งกำเนิดกัมมันตภาพรังสีในบรรยากาศได้แก่รังสีคอสมิก ซึ่งอยู่ในชั้นบรรยากาศเหนือพื้นโลกของเรา รังสีคอสมิกความเข้มสูงนี้จะทำให้นิวเคลียสขององค์ประกอบในอากาศแตกออก ให้อนุภาคนิวตรอนกับส่วนที่เหลือของนิวเคลียส นิวตรอนที่เกิดขึ้นจะชนกับไนโตรเจนในอากาศ ทำให้เกิดไอโซโทปคาร์บอน 12 และคาร์บอน 14 ตามปฏิกิริยานิวเคลียร์นี้ จากปฏิกิริยาที่ 2 จึงทำให้มีปริมาณของไอโซโทปกัมมันตรังสีคาร์บอน 14 เกิดขึ้นด้วย คาร์บอนจะถูกออกซิไดซ์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ดังนั้นจึงมีคาร์บอนไดออกไซด์ของคาร์บอน 14 ปะปนอยู่ในอากาศด้วย คาร์บอน 12 และคาร์บอน 14 ในคาร์บอนไดออกไซด์จะเข้าสู่ห่วงโซ่อาหาร โดยกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช เพื่อผลิตอาหารส่งไปยังส่วนต่างๆ มนุษย์และสัตว์ได้รับคาร์บอนเข้าสู่ร่างกายจากการกินพืช หรือสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร ดังนั้นสิ่งมีชีวิตจึงมีปริมาณคาร์บอน 14 ในอัตราส่วนที่คงที่แน่นอน ตราบใดที่สิ่งนั้นยังมีชีวิตอยู่ ก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างคาร์บอนไปเรื่อยๆ ในระดับที่คงที่ เมื่อสิ่งมีชีวิตตายลง กระบวนการแลกเปลี่ยนจึงยุติ ปริมาณคาร์บอน 14 ก็จะสลายตัวลดลงเรื่อยๆ ตามครึ่งชีวิตซึ่งมีค่าเท่ากับ 5,730 ปี ดังนั้นถ้ามีวิธีวัดปริมาณของคาร์บอน 14 จากซากศพหรือวัตถุโบราณได้แล้ว ก็จะสามารถคาดคะเนได้ว่าสิ่งนั้นมีอายุเท่าใด การสลายตัวของคาร์บอน 14 จะเกิดเป็นไนโตรเจนและมีการปลดปล่อยรังสีเบต้าออกมาดังสมการ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วจะไม่หาปริมาณคาร์บอน 14 ที่สลายตัวโดยตรง แต่จะวัดในเทอมของ Activity หรือจำนวนครั้งในการปลดปล่อยรังสีเบต้าต่อนาที โดยทุกๆ 1 กรัมของคาร์บอนในสิ่งมีชีวิต จะมีการปลดปล่อยรังสีเบต้าออกมาเป็นจำนวน 15.3 ครั้งต่อนาที ดังนั้นเราจึงสามารถตรวจวัดจำนวนครั้งของการแผ่รังสีเบต้าแทนการวัดปริมาณคาร์บอน 14 ที่สลายตัว แล้วนำไปคำนวณหาอายุของวัตถุโบราณ การคำนวณหาอายุวัตถุโบราณ คำนวณได้จากสูตร 2.303 ล็อก A ส่วน A0 เท่ากับลบแลมดา t เมื่อ A คือปริมาณกัมมันตรังสีที่เหลือ A0 คือปริมาณกัมมันตรังสีเริ่มต้น T คือระยะเวลาที่นิวไคลด์กัมมันตรังสีสลายตัว และแลมดาคือค่าคงที่อัตราจำเพาะของการสลายตัว ซึ่งหาได้จากครึ่งชีวิตเท่ากับ 0.693 ส่วนแลมดา ข้อจำกัดของวิธีคาร์บอน 14 1. ใช้ได้กับตัวอย่างที่เป็นอินทรีย์วัตถุเท่านั้น 2. ตัวอย่างที่มีอายุมากกว่า 54,000 ปี จะมีปริมาณคาร์บอน 14 เหลืออยู่น้อยมากหรือหมดไปแล้ว จึงไม่สามารถหาอายุได้ 3. วิธีนี้ไม่เหมาะกับตัวอย่างที่มีอายุน้อย หรือตายหลังจากปีคริสตศักราช 1950 เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรม จึงมีการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ของคาร์บอน 12 ออกมาสู่บรรยากาศจำนวนมาก ส่งผลให้อัตราส่วนระหว่างคาร์บอน 12 และคาร์บอน 14 เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ดังนั้นจึงไม่สามารถเปรียบเทียบสัดส่วนเพื่อประเมินคาร์บอน 14 เริ่มต้นได้นั่นเอง